มาดูเรื่องของการค้าการขายกันบ้างครับ ธุรกิจออนไลน์ทุกวันนี้เรียกได้ว่าบูมยิ่งกว่า onsite อีก มี onsite ยังไม่เท่ามีออนไลน์นะฮะ สุโขทัยเอง พาณิชย์สุโขทัยครับจัดอบรมต่อยอดธุรกิจพิชิตโลกออนไลน์ครับ จากการเปิดเผยของนายสุภสรรนะครับสินชูศรีพาณิชย์จังหวัดสุโขทัยกล่าวว่าในกลุ่มจังหวัดภาคเหนือ 17 จังหวัด มีศักยภาพในการขยายการค้าการลงทุนทั้งการบริการในประเทศ เชื่อมโยงกับประเทศเพื่อนบ้าน ในอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขง รวมถึงขยายไปสู่จีนตอนใต้ ตามแนวระเบียงเศรษฐกิจอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงนะครับหรือว่า GMS Economic Corridor นะครับการดึงศักยภาพภูมิประเทศ ความรู้องค์ความรู้ต่างๆ อย่างเช่นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่มีอัตลักษณ์ในพื้นที่มาใช้ต่อยอด การผลิตและบริการเพื่อสร้างมูลค่าสูงตามแนวทางเศรษฐกิจสร้างสรรค์ จึงเป็นแนวทางที่สอดคล้องกับนโยบายการพัฒนาภาคเหนือให้มุ่งสู่การเป็นฐานเศรษฐกิจ สร้างสรรค์ มูลค่าสูง โดยการพัฒนาประสิทธิภาพการผลิตการเกษตรและสร้างมูลค่าเพิ่ม ภายใต้แนวคิดเกษตรปลอดภัยและเกษตรอินทรีย์ พร้อมกันนี้นะครับควบคู่กันคือเป็นการพัฒนาอุตสาหกรรมเกษตรแปรรูป ให้มีความหลากหลาย สอดคล้องกับผู้บริโภคที่ต้องการทางการตลาดนะครับควบคู่กับการสร้างความเข้มแข็ง ให้เศรษฐกิจท้องถิ่น ให้แก่เกษตรกรวิสาหกิจชุมชน สหกรณ์และผู้ประกอบการ SME แก้ไขปัญหาเกษตรและสร้างรายได้ให้กับชุมชน อันจะนำไปสู่การกระตุ้นเศรษฐกิจนั่นเองครับ
ครับผมก็ทางด้านของสำนักงานพาณิชย์จังหวัดภาคเหนือ 17 จังหวัดนะครับก็ได้มีการร่วมการจัดทำโครงการสร้างความเข้มแข็งเศรษฐกิจรากฐานด้วยเศรษฐกิจมูลค่าสูงภาคเหนือ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ครับก็มีการบูรณาการร่วมกันเพื่อดำเนินกิจกรรมอย่างหลากหลาย เพื่อเร่งขยายสินค้ามูลค่าสูง และเพิ่มการบริโภคภายในประเทศ สร้างโอกาสทางการตลาด เพิ่มความเสมอภาคทางสังคม และก็ยกระดับศักยภาพการเป็นผู้ประกอบการธุรกิจตามยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ด้านการสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคมครับที่มีเป้าหมายการพัฒนาที่สำคัญคือการกระจายศูนย์กลางความเจริญทางเศรษฐกิจสังคมและเทคโนโลยี และการเพิ่มขีดความสามารถของชุมชนท้องถิ่น ในการพัฒนาการพึ่งพาและการจัดการตนเอง โดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสุโขทัยครับก็ได้รับมอบหมายให้ดำเนินกิจกรรมจัดอบรมเชิงปฏิบัติการ เพื่อเป็นการเพิ่มโอกาสทางด้านการค้า เข้าสู่ช่องทางออนไลน์นะครับโดยนำอีคอมเมิร์ซมาเป็นเครื่องมือในการเพิ่มช่องทางการค้าการตลาดสมัยใหม่ เพื่อจัดอบรมสัมมนาด้านตลาดส่งออกและกฎระเบียบการนำเข้าส่งออกสินค้ามะม่วง สินค้าเกษตรและสินค้าเกษตรแปรรูปนะครับพร้อมกับการจัดกิจกรรมส่งเสริมการตลาดผ่านช่องทางออนไลน์ เพื่อเพิ่มโอกาสทางการค้าเข้าสู่ช่องทางออนไลน์ รวมถึงพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก ด้วยเศรษฐกิจมูลค่าสูงภาคเหนือประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 นั่นเองครับ